สวัสดีค่ะ Nui นะคะ มาอัปเดตกันอีกแล้วค่ะ เร่งด่วนค่ะ ตั้งแต่สิ้นเดือนตุลาคมนะคะ ก็ทุกอย่างก็แบบก้าวกระโดดนะคะ คือตั้งแต่ Nui ให้ความสำคัญกับการที่เราฝึกนั่งสมาธิ แล้วก็ฝึกคิดบวกอยู่ในปัจจุบันนะคะ เมื่อ 6 เดือนที่แล้ว Nui ก็ชวนทุกคนนะคะ คือตั้งแต่น่าจะเป็นปีแล้วค่ะ ชวนทุกคนมาปฏิบัตินะคะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะ ในที่สุดเนี่ยก็อย่างเป็นทางการนะคะ เขาประกาศแล้วว่า คือเราเนี่ยเลื่อนเข้าไปในมิติที่ 5 แล้วนะคะ แล้วก็เราอยู่ในยุคทองแล้ว และตอนนี้พระอาทิตย์เนี่ยก็มีพายุสุริยะทุกวันเลยนะคะ โดยเฉพาะวันเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้ <laughs> Nui ก็ปวดหัวนะคะ แต่ว่าอยากอัปเดตนะคะ แล้วก็ปวดหลังด้วยเนาะ ปวดหลังนี่ก็เป็นมาแบบหยุดหยุดหายหายๆนะคะ แต่ตอนนี้มันต่อเนื่องมากเลยนะคะ ปวดหลังช่วงล่างเนาะ โอเคค่ะ Nui ก็จะมาแปลแล้วก็มาอ่านให้ฟังนะคะ ซึ่งอันนี้แบบสำคัญมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าเตือนให้พวกเราเนี่ยเหมือนกับว่าเออถ้าใครไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยก็ควรจะเตรียมตัวเนาะคือไม่งั้นคนที่ไม่เตรียมตัวก็จะต้องรอ wave หน้านะคะ คือพวกเราเนี่ยก็จะ ascension แล้ว โอเคค่ะ Nui ก็จะอ่านนะคะโลกของเรากำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ โดยคาดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในไม่กี่อาทิตย์นะคะ ไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย วันที่ 12 ธันวาคม 2023 ประตูจักรวาลเปิดออกจนสุดนะคะ กว้างสุดเลย เปิดสุดเลยค่ะ และระบบสุริยะของเราได้รับแกมมานะคะ รังสีแกมมาที่มีความถี่สูงจำนวนมหาศาล พลังงานคลื่นจากดวงอาทิตย์ คือดวงอาทิตย์นี้นะคะเขาเรียกว่า Central Sun นะคะ ก็คือแบบ Central Sun เนี่ยไม่ใช่พระอาทิตย์ธรรมดานะคะมันนั่นคือเป็นพระผู้สร้างนั่นเองนะคะ ที่เป็นดวงอาทิตย์เหมือนกับดวงอาทิตย์ แต่ว่าคนที่เขาตายไปแล้วกับคือไปพบเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ร้อน มันมีความรู้สึกเหมือนกับความรักเท่านั้นนะคะ ความรู้สึกเนี่ยรักมากเลยทีเดียวนี่ก็คือเรียกว่า the great central sun นะคะพลังงานเหล่านี้ มีจุดมุ่งหมายที่จะกระตุ้นให้เส้นใย DNA ใน Star Seed ที่อยู่นิ่งเฉยมานาน จึงมีการเคลื่อนไหวมาก จะมีการเคลื่อนไหว มากขึ้นนะคะ ยิ่งมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นเท่าไหร่ ระดับจิตสำนึกของแต่ละคนก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ก็คือถ้าเกิดมีพลังงานมามากเนี่ย เราก็ถูกกระตุ้นมากขึ้นนะคะ คือเมื่อก่อนอนุ้ยไม่ได้มีความเข้าใจแบบนี้นะคะ แต่ว่าสงสัยก็เลยแบบมันอยากรู้มันอยากรู้นะคะ ไม่เข้าใจแต่เราก็รอนะคะ รอแอนนุ้ยคิดว่าเดี๋ยวเราก็เข้าใจเองนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยไม่รู้จะไปถามใครเนาะตอนนี้ก็เข้าใจแบบ มันเข้าใจเองอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ มันเข้าใจ concept เองว่าโลกจำลองมันคืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ แล้วทีนี้ อาการของเราเนี่ยก็จะมีอาการนะคะ แต่ละคนก็มีอาการไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ทุกอย่างก็ได้ อาจจะมีเป็นบางอย่างอะไรเงี้ย อย่างไอ้นุ้ยก็มีคันผิว ปวดหัว เพิ่งจะมาเริ่มปวดเมื่อไม่กี่นาทีนี้เองตอนที่จะทำ วิดีโอเนี่ยนะคะ มีความอยากเป็นสันโดษอยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเนาะ มองภาพลวงตาของสังคมเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราเห็นได้ชัดเลยแต่คนข้างๆเราเขาไม่เห็นนะคะ มีการ synchronize ก็คือแบบเราสอดคล้อง กับ จักรวาลนะคะ ซึ่งเขาจะส่งสัญญาณมาก็คือเห็นตัวเลขซ้ำๆ ที่อนนุ้ยเห็นเลขซ้ำๆก็คือเหมือนกับว่า333อะไรเงี้ยนะตองนะคะ เลขตองนะคะ999อะไรเงี้ยนะแต่บางคนอาจจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็ได้ แต่ที่อนนุ้ย เรียนรู้มา เขาก็บอกว่ามันเป็นเลขตองนะคะ ตองขึ้นไปว่างั้นเถอะอาจจะเป็น สี่ตัวก็ได้ เลขเหมือนกันน่ะเลขสองสี่ตัวอะไรเงี้ยห้าตัวหกตัวหกตัวก็มีนะคะ ทุกตัวเลขมีความหมายนะคะ ทุกตัวอักษรมีความหมาย มีพลังงาน จักรวาลเนี่ยเป็นตัวเลขนะคะ เป็นเลขคณิต ซึ่งเขาจะสื่อสารกับเราด้วยเลขคณิต เขาพูดไม่ได้นะคะ <coughs> คุณจะโหยหาความหมายที่ลึกซึ้งนะคะ แล้วก็ เป้าหมายที่สูงสุด เออ คือแบบว่า ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแอนนุ้ยก็ฟัง วิดีโอบางทีก็เหมือนกับว่านั่งสมาธิมันก็ผุดขึ้นมานะคะเฮ้ยเราจะต้องแบบ เขียนอะไรที่เราอยากได้อะไรเงี้ยนะคะอย่างแอนนุ้ยอยากได้บ้านอะไรเงี้ยบ้านมีลักษณะยังไงบ้านพื้นไม้อยากมีบ้านสวน อยู่ริมน้ำอะไรนี่อย่างแบบนี้นะคะเราจะแบบ นึกขึ้นมาอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้ซึ่งอันนั้นแหละค่ะคือการสร้างของเรานะคะคือแทนที่เราจะไปดูข่าวแล้วกลัวเราเอาเวลาที่มีประโยชน์นะคะมาคิดอะไรก็ได้ที่เราอยากสร้างอาชีพอะไรที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะทำยังไง คือตรงนี้นะคะ คนจะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ดูข่าว ตอนนี้นุ้ยก็แบบ เริ่มสะสมนะคะเมื่อก่อนไม่เคยคิดเราก็ไม่ มันไม่ถนัด แต่ตอนนี้นะคะมันมีความรู้สึกอยากคิดอยาก คือคิดแบบในสิ่งที่เราอยากได้นะคะไม่ใช่คิดแบบย้อนไปว่าคนนู้นเคยทำกับเราแบบนี้เราโมโหเราโกรธอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะแบบนั้นจะต้องปล่อยวางไปเลย คือเราจะต้องสะสางเราจะต้องปล่อยให้มันจบ แล้วก็ คือแบบว่าไม่เอามาคิดอีกว่างั้นเถอะคือถ้าเราคิดเราก็ต้องแบบฝึกหายใจนะคะเพื่อเป็นการล้าง ทำสมาธิเพื่อเป็นการล้างอันนั้นนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะอ่านต่อนะคะ บางทีเราก็รู้สึกสิ้นหวังและโดดเดี่ยวนะคะ รูปแบบในการนอนก็เปลี่ยนไปนะคะแปลกตอนนี้อนุ้ยตื่นตี 3นะคะเราก็นอนหัวค่ำ บางทีก็โดดเดี่ยวนะคะก็เคยแบบว่าเอ้ยเราทำไมไม่รู้จักใครเลยอะไรเงี้ยเราอยากได้มีครู เราอนุบางทีก็อนุก็ขอนะคะเวลาที่ ทำสมาธิอนุก็ขอนะคะอยากรู้จักคนที่ มาคุยกับเราเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นนะคะ มีความฝันที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ฝันประหลาด บางทีฝันบางทีเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้บางคนเนี่ยอาจจะฝันจำได้เลยนะคะ อย่างแอนนุ้ยเคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่านะคะเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ฝันว่า ไปเที่ยวกับสามีนะคะคือสามี เดินออกมาเราก็เห็นกองอึเบ้อเร่อเลยอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เห็นแบบจำได้ชัดเจนเลยอะเมื่อก่อนนี่ ฝันเราจำไม่ได้นะคะเรารู้ว่าเราฝันแต่เราจำไม่ได้ว่าเราฝันว่าอะไรเนาะ อันนี้ก็บอกว่ามีการพูดคุยกับตัวเองมากขึ้นนะคะจริงๆเราต้องพูดคุยกับตัวเองนะคะมากขึ้นนะคะ ชมตัวเองอะไรเงี้ย มีการปรารถนาอันแรงกล้า แล้วก็มีคือแบบว่ามีความปรารถนาอยากจะกินเพื่อสุขภาพนะคะ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี้น้อยก็ไม่สนใจนะคะ ตอนนี้อ่ะ จะเริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีคุณค่าทางอาหารว่างั้นเถอะไม่กินจังฟู้ดนะคะ ไม่กินอาหารขยะ กินน้ำให้เยอะพักผ่อนให้เยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายแบบโยคะบ้างอะไรเงี้ยนะคะ กิน CDS นี่นะคะ อันนี้ก็ช่วยนะคะ กิน CDS เพื่อสุขภาพนะคะ ความปรารถนาที่ลึกซึ้งในการเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างนะคะ มีการ รับรู้สัมผัส คือสัมผัสถึงจิตผู้อื่นว่างั้นเถอะ ในระดับจิตวิญญาณ สัญชาตญาณ แล้วก็ความสามารถทางจิตเพิ่มขึ้น ความว่องไวต่อพลังงานและอารมณ์นะคะ บางทีเราก็เซนซิทีฟนะคะ คือแบบ พลังงานถ้าเราอยู่กับใครที่เราอึดอัดนะคะ แสดงว่าพลังงานเราไม่เชื่อมกับเขา เราก็พยายาม คือต้องรู้ตัวเองว่างั้นเถอะ อย่าอยู่ตรงนั้นให้นาน อาการทางกายเช่นมีการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย คือแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะมี2อาการ3อาการอะไรเงี้ยไม่เหมือนไม่ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้ามีทั้งหมดนี้แล้วตายเลยค่ะ <laughs> คือแต่ว่าเราก็ต้องฝึกอยู่กับธรรมชาตินะคะ คือฝึกถ้าเราไป เดินเท้าเปล่า ใต้ต้นไม้อยู่ใกล้น้ำอะไรเงี้ยฝึกอยู่เงียบๆเนี่ย เราก็จะจูนนะคะ มันก็จะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้ และมีความเหนื่อยล้า มีความตระหนักรู้สูง เกี่ยวกับอดีตนะคะ อดีตที่เคยมีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะต้องละทิ้งแล้วปล่อยนะคะ คือแบบว่าเป็นหนี้ใคร เราก็พยายามสะสาง หรือไม่ก็เคยผิดใจกับใคร เราก็บอก คือไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาตรงๆก็ได้ เราทำสมาธิแล้วเราก็บอกอโหสิอะไรเงี้ยนะคะ จบแล้วทุกอย่างจบแล้วอะไรเงี้ยนะคะ รู้สึก มีความเชื่อมโยงแน่นแฟ้นกับธรรมชาติและจักรวาลนะคะ ตอนนี้นุ้ยกับสามีก็ออกไปเดินอย่างน้อย 45 นาทีนะคะ ไปเดินข้างนอกโดยที่ไม่มีโทรศัพท์ วันไหนอากาศดีๆนะคะ เราก็จะไปเดินกัน เชื่อมโยงกับธรรมชาตินะคะ ตั้งคำถามประเมินคือแบบอันนี้ก็แบบเหมือนกับว่าเรามีคำถาม อะไรเกี่ยวกับสังคมอะไรเงี้ยนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านมิตรภาพความสัมพันธ์และความปรารถนาเนี่ยเชื่อมโยงอย่างแท้จริงความ ความเห็นอกเห็นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ และมีความ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น สัมผัสกับประสบการณ์ช่วง เวลาแห่งความสุขอันลึกซึ้ง มีความสงบ ประสบการณ์ความเข้าใจและจิตวิญญาณสูง อีกในไม่กี่สัปดาห์นะคะ เราคิดว่าจะมีการอัปเกรดอย่างสูงมาก คือนี่แหละค่ะ ช่วง ตั้งแต่สิ้นเดือนตุลานี่แหละ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ ความถี่นี้ ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสามารถและ สามารถในการส่งกระแสจิตของคุณ ก็คือแบบ ความถี่มันจะสูงขึ้นเพื่อที่จะอัปเกรด เพื่อที่เราจะได้มีการ เหมือนกับว่าเราสามารถสื่อสารทางจิตได้อะ แล้วถ้าเกิดเราฝึกสมาธินะคะแอนนุ้ยคิดว่ามันจะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยหูแอนนุ้ยเนี่ยเหมือนกับมีแง้วแง้วแง้วอยู่ในหัวดังมากเลยนะคะ แบบคลื่นนะคะ อันนั้นคลื่นเขาพยายามจะเชื่อมกับเรานะคะ วงจรเก่าๆในชีวิตรวมถึงมิตรภาพที่ไม่สมบูรณ์ความสัมพันธ์ การหลุดพ้น จากการสะท้อนกับเพื่อนในอดีต คนที่รัก ก็ย้ายที่อยู่ คือแบบว่าอะไรเก่าๆที่มันไม่ดีมันก็จะหลุดออกไปจากเรานะคะ การเปลี่ยนแปลงบทบาทในปัจจุบัน เมื่อคุณกระตุ้นแสง เส้นแสงที่สุด ขึ้นใน DNA ของคุณ การปล่อยวางสิ่งต่างๆ ออกจะมีประโยชน์มากขึ้น เมื่อแสงมากระตุ้น DNA ของคุณ คุณก็จะได้เหมือนกับว่า มันมีอะไรสักอย่างที่จะทำให้คุณนะปล่อยวางอะไรที่ไม่ดีนะคะ อะไรที่ไม่ดีมันก็จะหลุดออกเราจากเราไปเองนะคะ หัวใจและจิตวิญญาณของคุณ รู้ว่า คุณกำลังก้าวไปข้างหน้า สู่ความจริงใหม่และสอดคล้องกับการตระหนักรู้ในตนเองที่เพิ่มสูงขึ้นของคุณ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานอยู่ระหว่างการอัปเกรด ภายทั้งภายในและภายนอกนะคะ คุณทิ้งโลกเก่าแห่งความเป็นคู่ ที่ผิดปกติไว้ข้างหลัง ความเป็นคู่นะคะ ทุกอย่างความเป็นคู่ ความที่ดีไม่ดีอะไรเงี้ย โศกเศร้า เสียใจอะไรเงี้ย ความสุข ความทุกข์ ป่วย กับสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือความเป็นคู่นะคะ ต่อไปนี้ทุกอย่างจะไม่มีความเป็นคู่ คือแบบว่ามันต้องใช้เวลานะคะ มันต้องใช้ อันนี้คือการเริ่มต้น เราจะต้องทิ้งมันไปก่อน การทิ้งไม่ใช่ทิ้งง่ายๆนะคะ มันใช้เวลาค่ะ เพราะว่านุ้ยทำมาปีหนึ่งเนี่ย ก็ยังแบบเราเพิ่งเริ่มต้นแค่นั้นเองนะคะ เราเพิ่งแค่เริ่มต้น มันจะต้องใช้เวลา ก็คือสิ่งพวกนี้เรียกว่าการรื้อออก การรื้อกระบวนการทัศน์เก่าๆนะคะ ก็คือแบบไอ้กระบวนทัศน์ เรียกอะไรนะ กระบวนทัศน์เก่านี้ก็คือโปรแกรมที่เขาตั้งไว้ให้เราที่ไม่ดีนั่นเอง ที่ไม่สอดคล้องกับตัวจริง ตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นเองนะคะ มันต้องออกไป มันต้องรื้อทิ้งนะคะ และจะเร่งดำเนินการต่อไปในปี 2024 ด้วยความเร็วแสง ด้วยแบบเหมือนความเร็วของแสงว่างั้นอะแบบเร็วๆอะ <laughs> นี่คือเวลาที่หลายคนกำลังรอคอยนะคะ เราได้เตรียมการมานานแล้ว เราได้เตรียมการมานานแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงวันนี้นะคะ นี่คือเวลาที่เรารอคอย เราได้เตรียมการมาหลายชั่วอายุคนเดียวทีเดียว เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ โดยรวม Light Workers และดวงวิญญาณ Star Seed ได้มาจุติที่นี่เพื่อยึดความถี่ที่สูงขึ้นเหล่านี้นะคะ ก็คือเรามีพลังงานสูงกว่าคนอื่น เราตั้งหลักเหมือนตั้งสมอไว้นะคะ เราไม่เคยแบบไม่วอกแวก อาจจะวอกแวกบ้าง แต่ว่าเราไม่หลุดไปอยู่ในพลังงานต่ำนะคะ คือมีความพลังงานถี่สูงในร่างกายอยู่ตลอดนะคะ เพื่อช่วยให้กระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์ดวงนี้นะคะ พลังงานในโลกใหม่จากน้อยไปมากประกอบด้วย ความจริง ความถูกต้อง เสรีภาพ การเปิดเผย การจัดตำแหน่งพลังงานที่สั่นสะเทือนนะ ความถี่สูงขึ้น ในอีก 2 ปีข้างหน้านะคะ ปี 2024 ถึง 2026 เนี่ย โลกจะเผชิญกับการแบ่งขั้วอย่างรุนแรงตามขั้วต่างๆ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางจิตสำนึก โดยรวมอย่างต่อเนื่อง กระบวนการบนดาวเคราะห์นี้นะคะ ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ดำเนินไป จะมีจุดหนึ่งที่บุคคลที่มีจิตสำนึกต่ำ มีโอกาสน้อยที่จะเข้ามาในขอบเขตอิทธิพลของคุณ ตรงนี้นะคะ ที่ว่าคนที่มีพลังงานต่ำเนี่ยเขาจะไม่ได้เข้ามานะคะ มีโอกาสน้อยมาก แอนนุ้ยถึงบอกว่าคนที่กลัวนะคะ คนที่กลัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามาอยู่ในมิติที่สูงแล้วอ่ะ พลังงานเราสูงแล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องกลัวใครจะมาทำร้ายเรานะคะ ก็คือแอนนุ้ยก็เคยบอกนะคะว่าตอนเช้าเนี่ยแอนนุ้ยบอกว่าวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ภายในของฉันช่วยนำฉันช่วยนำข้าพเจ้าไปในทางที่สุด ไปในทางที่ดีที่สุดนะคะ ทั้งกายวาจาและจิตช่วยนำทางข้าพเจ้าไปในทางที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือการบอกกล่าวพูดกับตัวเองนะคะ ซึ่งเราจะเจอแต่คนดีๆนะคะแอนนุ้ยเคยเล่าในคลิปก่อนๆนะคะว่าเวลาเราขายของอะไรเงี้ย คนที่เขาติดต่อมา คนที่จะไม่จูนกับเรา เขาก็จะไม่มีโอกาสได้เข้ามานะคะ คนดีๆเท่านั้นที่จะมาเจอกับเรา มาซื้อของเรานะคะ อันนี้แบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ แอนนุ้ยเจอแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ <coughs> ก็คือคนที่แบบมีพลังงานที่ต่ำเขาก็จะไม่ได้เข้ามาอยู่ใกล้เรานะคะ ก็เลยไม่ต้องกลัวนะคะ เราเชื่อมั่นในวิถีชีวิตของเราว่างั้นเถอะ เราจะมีความสุขมากนะคะ โอเคนะคะ นุ้ยก็เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะพบกับตัวเอง ถูกรายล้อมไปด้วยบุคคลที่สะท้อนด้วยความถี่ความสั่นสะเทือนที่สูงกว่ามาก ให้โอบกอดและดูแลนะคะ พลังงานของคุณไว้นะคะ ก็คือแบบว่าในอนาคตเนี่ย เราจะไม่เจอคนที่มีพลังงานต่ำนะคะ เราก็จะหลุดออกไปจากกลุ่มสังคมนั้นเลย ก็คือเราก็คือจักรวาลนั่นเองนะคะ คนที่มาอยู่รอบๆตัวเราก็คือเขามามีวงโคจรรอบๆเรา เราก็วงโคจรเข้ารอบๆกับคนที่เราแบบสังคมด้วยอะไรเงี้ยนะคะ พลังงานที่สูงขึ้นในวันที่ 12 ธันวานี้นะคะ ก็คือเดือน 12 วันที่ 12 เนี่ย จะมีการเคลื่อนไหวตัวของดาวเคราะห์ครั้งสำคัญ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการจากไปและความท้าทายในอดีตนะคะ และการมาถึงความถี่ที่สูงขึ้น การเยียวยาและปาฏิหาริย์ Portal 12 12 Portal คือประตูนะคะ ประตูมิติ ทำหน้าที่เป็นสัญญาณที่ลึกซึ้ง บ่งชี้ถึงพลังงานที่เพิ่มขึ้น และความก้าวหน้า แทนที่อุปสรรคด้วยศักดิ์สิทธิ์ ก็คือแบบความก้าวหน้าจะไม่มีอุปสรรคนะคะ ทุกอย่างก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นประโยชน์ในการดำเนินเจตนารมณ์ และ ทำงานอย่างขยันขันแข็ง ช่วง จนถึงสิ้นปีนะ ช่วงนี้จนถึงสิ้นปี ก็คือแบบ เดือนสุดท้ายนะคะ มันทุกอย่างมันก็จะเปิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันจะแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ อันนี้ เมื่อเราเปลี่ยนไปสู่ 2024 นะคะ เราจะเข้าสู่ไทม์ไลน์ใหม่นะคะ New Earth ก็คือโลกใหม่นะคะ อย่างโดยสมบูรณ์ OMG ไหมคะเนี่ย โดยสมบูรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ ยุคใหม่ วัฏจักรใหม่นะคะ จักรวาลกำลังเปิดประตูอาณาจักรที่สูงกว่ามาก ซึ่งเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และไม่มีที่สิ้นสุด วันที่ 12 เดือน 12 นะคะ มีศักยภาพสูงสุดสำหรับจุดประสงค์ที่สูงขึ้น และการบรรลุผลที่ยิ่งขึ้น การกระตุ้นให้คุณปล่อยให้ความหวังของ คุณฟื้นคืนชีพ และเริ่มต้น เส้นทางแห่งจักรวาล คือแบบว่าคุณจะต้อง เริ่มฝึกสมาธิ ถ้าเรามีสมาธิแล้วมันก็จะมี ความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะคะ เราจะมีความอยากได้ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยอยากได้ เพราะว่าเราคิดว่าเราเจอทางตันนะคะ โลกออกไปทางไหนก็ทางตัน ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณนั่งสมาธินะคะ แล้วคุณเขียนความ ต้องการแบบ ฉันขอบคุณที่ฉันมีบ้าน อยู่บ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำอะไรเงี้ย คือแบบว่าเขียนว่าเรามีแล้วนะคะ แล้วทีนี้ มันจะส่งผลให้เรา เหมือนกับว่ามีความคิดสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็อยากทำธุรกิจอะไรก็ให้เริ่มหานะคะ ให้ขวนขวายหาทำ หรืออยากจะเปลี่ยนอาชีพใหม่ให้เริ่มขวนขวายหา เรียนอะไรใหม่ๆนะคะอนุยังเรียนอยู่ตลอดเลยนะคะ ไม่อายุ 60เนี่ยไม่ใช่แบบเราปล่อยเวลาให้แบบอายุมากแล้วไม่เรียนแล้วจะเกษียณแล้วอะไรเงี้ยนะโลกใหม่เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เราจะต้องเริ่มทุกอย่าง มีชีวิตใหม่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบ ความคิดใหม่ที่สร้างสรรค์นะคะ การกระตุ้นให้คุณปล่อย ความ คือให้ความหวังฟื้นคืนชีพนะคะ และเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งจักรวาลซึ่งมีความฝันและ คุณจะปรากฏ ซึ่งความหวังของคุณจะปรากฏว่ามันเป็นจริงนะคะ โอบรับพลังงานโลกใหม่นี้และปล่อยให้มันกระตุ้นความเชื่อ ของคุณในพลังงานจักรวาลเพื่อทำให้ความปรารถนาของคุณบรรลุผล Ascension Light Worker Yes ดีใจจังเลย นี่นะคะ ดีใจมาก นี่นะคะ ให้ดูนะคะ Pleiadian นะคะ เราก็เป็นเชื้อสายของ Pleiadian นะคะ Andromedan นะคะ อันนี้นี่ทุกคนเนี่ย ทุก เผ่าพันธุ์ในจักรวาลเนี่ยมาช่วยนะคะ ในการ Ascension โลก ถ้าเขาไม่ได้มาเนี่ย เราก็ยังติดอยู่ที่นี่อยู่นะคะ อย่างที่อานุ้ยเคยเล่าให้ฟังบอกว่า เราเนี่ยต้องมีร่าง เพื่อที่จะ ไปเป็นเขาเรียกอะไรคริสตัลลีนนะคะคือคริสตัลนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปในมิติที่ 5 แล้วก็กลับมาช่วยคนที่ยังไม่ Ascension นะคะ เราสามารถกลับมาช่วยเขาได้ เพราะว่าเรามีประสบการณ์เราเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้เรากำลังจะจำได้นะคะ นี่ก็คือ โอไรอันนะคะ ก็คือก็อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่มา ช่วยเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ Arcturian นะคะ Arcturian แล้วก็ Sirian นะคะ นี่ก็คือแบบกลุ่ม ที่มาช่วย มนุษย์แล้วก็โลก Ascension นะคะ ทุกคนเนี่ยรอดูนะคะ ทั้งจักรวาลเลยเขารอดูกันนะคะ แบบ มันอลังการมากเลยนะคะ ทีนี้ คือแบบ เราก็ต้องรอดูนะคะ เราจะต้องเหมือนกับว่าตื่นเต้นแล้วก็ ฝึกคิดสร้างสรรค์ คือสำคัญก็คือฝึกคิดสร้างสรรค์ว่าเราจะทำอะไร เราจะสร้างอะไรอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเรา ได้ไปอยู่โลกใหม่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าทุกอย่างมันจะมาเองค่ะ ทุกอย่างมันจะมาหาเราเอง ถ้าเรามีพลังงานบวกนะคะ โอเคค่ะแอนนุ้ยก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ฝึกสมาธิฝึกคิดสร้างสรรค์ คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ